สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเรานะคะ MyBenFamily นะคะ จะไปที่งานกาชาดนะคะ ปีนี้จัดที่สวนลุมพินี ไปไหมเฮีย
โอเคเดี๋ยวเจอกันที่งาน
งานกาชาดครบ100ปีเหรอ
โอเคเยี่ยม โอ้โหเฮีย นี่นะคะ เราก็หาที่จอดรถไม่ได้นะ ก็เลยเข้ามาจอดที่ตึกตรงนี้นะคะ ที่มี ธนาคาร Standard Chartered นะ แล้วก็มีร้านขายอุปกรณ์กอล์ฟอยู่ด้านล่างนี้นะคะ อาคารเกียงหวนนะคะ
ใครที่ไปจอดรถที่อาคารเคียนหงวนเหมือนที่เอยไปนะคะ ก็แนะนำนะคะ ให้ไปอุดหนุนนะคะ ร้านค้าภายในอาคารนะคะ ที่เอยเห็นจะมีดีนแอนด์เดลูก้านะคะ แล้วก็มีร้านกอล์ฟนะคะ เอยให้แฟนไปซื้อร้านที่ของอุปกรณ์กอล์ฟนะคะ ก็จะได้ปั๊มฟรีมา2ชั่วโมงนะคะ ชั่วโมงถัดไปชั่วโมงละ30 บาทค่ะ
ว้าว นี่เลยสุดยอดเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองไปเดินดูกันเนาะ เดี๋ยวอาจจะไปหาอะไรกินก่อนดีกว่าไหมอ่ะหิวแล้ว อันนี้นะคะก็เป็นไมโลนะ ไมโลลมโรงเรียนลมโรงเรียนโอ้ นี่ น้องทำอะไรคะน้องอ๋อใส่แมส เฮียใส่แมสไหม ใส่แมสไหม อุ้ยมีบ้านลมด้วย ว้าวดีงามมากเลยร้านเยอะมาก โอ้นี่นะมีนกนะอีกาน่าจะเป็นอีกา หรือเปล่าหรือนกพิราบไม่รู้บินเต็มเลยเพียบ อันนี้เป็นแบบโซนแรกๆเลยนะคะที่เข้ามาตรงด้านหลังอะเนาะ มีปลาโป้งปลาเป้าไป เดี๋ยวไปดูโซนอื่นต่อนะคะคนเยอะมากเลยวันนี้เป็นวันที่2นะคะที่เอ่ยมา คนเยอะมาก
แรงนะคะที่ทุกท่านจะต้องหยิบมาทานแน่นอนนะคะเพราะว่าอร่อยการันตีค่ะ
อันนี้เป็นบูธสภาอุตสาหกรรม
ตอนนี้นะคะแพ็คละ30 บาทนะคะจากปกติราคา59บาทนะคะตอนนี้เหลือไม่กี่แพ็คแล้วนะคะใกล้หมดแล้วนะคะสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็เป็นสายลูกชิ้นนะคะ
ฮะ อะไรอ่ะ
ชอบทานลูกชิ้นนะคะ ตอนนี้ลูกชิ้นเนื้อและเอ็นเนื้อนะคะ ของแชมป์นะคะ ราคา ทันไหมคะทีมงานค่ะตอนนี้ใกล้หมดแล้ว 2
เดี๋ยวจับฉลากกันนะคะคนละ1ใบนะ อันนี้ของ บูธสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวมาจับไข่กันนะคะ ของเด็กนะคะ ค่าจับใบละ30 บาทนะคะ นี่ จับตรงนี้เลย ตรงแม่ไก่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นของนะคะ เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าน้องจะได้อะไรเนาะ
นี่ อยากเสี่ยงโชคไหมคะ โอ้น้องก็อยากจะจับกับเขาด้วยน้องก็อยากจะจับกับเขาด้วย ต้องขอโทษด้วยนะคะถ้าเสียงดังนะคะเสียงรอบข้างค่อนข้างดัง ไหนเฮียได้อะไรเฮีย ลุ้นทีวี ทีวี โอ้โหน้อง น้องยกขึ้นมาเลยค่ะได้แล้วค่ะโอ้โหยกขึ้นมาเลยยกขึ้นมาทางนี้เลยค่ะน้องยกขึ้นมา โอ้โห น้องคนสวยค่ะน้องได้อะไรคะ น้องได้อะไรคะไหนเฮียได้อะไรอ่ะ น้องได้อะไรอ่ะ
ไม่รู้เขาให้เลือกก็เลยดูเลือก
โอ้เฮียได้อ๋ออันนี้สีอันไหนเฮียได้สี โอ้อันนี้มันหวีพับได้
น่าจะหวี
โอเคโอเคเอาไปต่อ ตอนนี้มาอยู่ที่บูธสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะนี่ ว้าว มีซูชิด้วยนี่ ซูชิไข่หวานต่างๆนานา อ้าว โอ้ มีเสื้อคริสต์มาสด้วย
มีกี่ท่านครับ
โอ้ยเสื้อสวยเสื้อสวยนี่ เสื้อสวยอยู่ค่ะเสื้อสวยค่ะ
รอบต่อไป มีพัดลม
เออสวยสวยของสวย
ตุ๊กตาสองตัว ถุงอีเกียหนึ่งถุง บัตรสวนสยามมูลค่าใบละ900 บาท2ใบ และซีอิ๊วขาว2ขวดครับผม 2ขวดครับผม ทั้งหมดนี้ในราคาเพียงแค่40นะครับ รอบหน้า โอเคครับเดี๋ยวจะขานหมายเลขในหมายเลขถัดไปนะครับ
มีเสื้อผ้าเด็กด้วยนะคะตรงนี้นะเสื้อผ้าเด็กนะ เสื้อผ้าเด็ก
16
ทำอะไรกันนะ
70
นี่
คือถ้าเกิดซื้อ4ใบเนี่ยท่านมีตัวเลือกตัวเลขเลือกถึง90 6 ตัวนะเพราะในนี้มีแค่100หมายเลขมันต้องมีสัก
นี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะรอเล่นบิงโกกันนะคะน้องระวังล่วงลูก นี่ ร้านของสภาสังคมสงเคราะห์นะของเราเป็นรอบที่5นะคะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้รางวัลอะไรหรือเปล่า มารอลุ้นกันนะคะ สรุปแล้วไม่ได้นะคะแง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 เหนียวมากแต่ว่าก็ไม่ได้แงแงแง
อันนี้ก็เป็นร้านแตงโมปั่นนะคะ มีน้ำมะพร้าวขายด้วย นี่ อยู่ถัดจากซุ้มสภา อุตสาหกรรมเนาะ นี่ เฮ้ยเธอ นมเขา refill ด้วยอะ refill ฟรี1ครั้ง อันนี้นะนมโรงเรียนนะคะ refill ฟรี1ครั้งนะคะ แก้วละ ปกติ70พิเศษ99นั่น เอาแบบไหนดีล่ะ โอ้โซนนี้โซนของกินนะ ลูกชิ้นลูกเชิ้น อ๋อปลาหมึกทอด หมึกทอดน้ำจิ้มรสเด็ด โอ้มีน้ำสับปะรดภูแลเกล็ดหิมะด้วยนะคะ นี่25 บาทเอง แต่ทางนี้แพ้สับปะรดนะ กินแล้วสิวขึ้น โอ้มีน้ำอ้อยสด อันนี้เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ โอ้เบอร์เกอร์ อ๋อนี่ไงแถวนี้เพียบเลย เออจอเอ้ยแต่ไม่รู้มีพริกไทยหรือเปล่ากว่าป๊า หมูปิ้งเหรอ เฮ้ยมีทาโกยากิด้วยอ่ะ เออ นู่นนะ ตรงนู้นมีทาโกยากินะคะ ทาโกยากิกับน้ำวุ้นใบเตย แกงเขียวหวานนะคะ ถ้วยละเท่าไหร่นะเธอ60 บาท เยอะมาก ไข่พะโล้ก็60 บาท แต่ให้หมูเยอะมาก
พวกเราก็จะ
อ้าว นี
นำ
่
เงินที่ท่านบริจาคให้นะคะไปพัฒนา
อันนี้ก็เป็นพวกน้องๆพี่ๆคนตาบอดนะ
ความสามารถของ พี่ๆนักดนตรีตาบอด โรงเรียนนะคะก็
หย่อนลงไปเลยเก่งมากเฮียไปเลยครับไปต่อ
ถ้าท่านใครจะมีกำลังนะคะก็ร่วมกันบริจาคกันเข้ามาได้นะคะก็ท่านใดที่บริจาคมาแล้วก็ขอให้
นี่ ค็อกเทลไส้กรอกไก่ มีนะข้าวเหนียวมะม่วง มีส้มตำด้วยนะเพื่อนๆ ส้มตำ ไม่รู้แล้วแต่เลย เดินเลย ฮะ
ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มของทางกสทช.นะคะ ก็ตอนวันที่เอยไปนะ ก็มีเล่นดนตรีสดด้วยนะคะ ก็เล่นเพลงแบบมันมากๆเลยนะ เพลงแบบยุครุ่นเอยเลยอ่ะ ประมาณนั้นนะคะ ก็จะรู้จักกันนะ ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มานะคะ น้องก็อยากจะลงไปเต้นนะคะ แต่เหมือนแบบเพลงนี้เขายังไม่คุ้นชินนะ เขาก็ยืนดูไปก่อนแบบมึนๆงงๆนะคะ หลังๆถึงจะเริ่มมีการช่วยตบมือบ้างนะคะ พวกพี่ๆที่เป็นนักร้องอยู่ด้านบนก็พยายาม entertain นะคะ ให้เด็กนะคะ อยากจะเต้นนะคะ แต่ว่าเด็กก็ยังไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่นะคะ ก็สนุกดีค่ะ บรรยากาศก็คึกคืนดีนะคะ ภายในงานคนเยอะแต่ก็ไม่ถึงกับแออัดนะคะ ก็แนะนำนะคะ ถ้าเกิดใครว่างๆเนาะพอมีเวลาก็ลองมาเที่ยวเดินเล่นกันดูค่ะ
อีกสองเธอที่เป็นไปไม่ได้ ใครรักเธอนั้นฉันนั่นเองอยู่ใกล้เธอนี่ไงที่รักเธอนั้นเป็นคนที่สถิตอยู่ที่หัวใจและจะไม่ที่ใจไม่เคยจะรักรักรักโอ้เราสนุกสนานไปกับความฝันที่เป็นความจริงเธอ
นี่ตอนนี้มาอยู่ที่ ซุ้มของไทยเบฟนะคะ นี่โอ้ นี่เสื้อผ้าสวย อุ้ยเสื้อสวยอยู่นะปริน มินิมอลมินิมอล นี่ต่อกันของไทยเบฟนะคะ มีขายขนม อันนี้ก็เป็นอ่อมอะไรนะทองม้วนทองม้วน มีโรตีสายไหมด้วย ตัวเยอะมาก อ๋อต้องต่อแถวปะลิน นี่ สอยดาวที่นี่ชิ้นละ20 บาท อันนี้อยู่แถวแถวหลังเวทีการแสดงนะคะ มีน้องๆมาร่วมแสดงเนาะแต่งตัวสวยกันทุกคนเลย นี่ มีคนรอรับชมนะ นี่ อุ้ยมีดาราเหรอ
มองกล้องได้เลยนะคะกล้องไหนกล้องไหน มองกล้องไหนโอเคมองกล้องนี้นะ1
ไป
2 3ยิ้ม1 2 3น่ารักอ่ะ
ชิ้นต่อไปมาเลยดีกว่าผมพร้อมจะ present แล้วครับ
นี่คือ อัลกอริทึมนะคะ
อะไรนะฮะ
อัลกอริทึม
โอ้โห
ของฝากสวัสดีปีใหม่
ใช่ครับ
พี่น้องได้เลย
ใช่ครับ
จากราชบุตรค่ะ ราคาเริ่มต้น
ครับ
นี่ อันนี้ก็เป็นของ PEA PEA โอ้ นี่นะ PEA PEA เนาะ จะลองเข้าไปดูในนี้ไหมเย็นๆ เดี๋ยวเข้าไปข้างในนี้มีแอร์เย็นๆด้วยค่ะ มีแอร์เย็นๆค่ะ ไป นี่ อุ้ยนี่ปริน นี่ ของที่นี่พัดลมเพียบ ไม้แขวนเสื้อที่ชุบเปียก อันนี้ก็จะมาเป็นโซนแบบว่าของเล่นเด็กแล้วนะ มีม้าหมุน มีชิงช้าสวรรค์มีรถไฟ ป้าป้า โอเค โอเค ขึ้นคู่กันเลยใช่ไหม
ใช่ถ้าเป็นคนเลือก
ต้องซื้อตั๋วก่อน ต้องซื้อตั๋วก่อน ตั๋วคนละเท่าไหร่ลูก แล้วชายไปขี่รถบัมมายัง
ขี่มาแล้ว
สนุกไหม
ชนเต็มเต็มแบบพุ่งปัง
เรากระเด็นลงมาเลยไหม
ไม่
นี่50 บาท 2 ใบ เดี๋ยวน้องขึ้นกับเฮียไหมคะ ดูท่าน้องดิ น้องนั่งเอาขายืดออกมาไหมลูก น้องยืดขา ยืดขา เออ ขยับก้นออกมาหน่อยก็ได้ลูก น้องค่ะชาญห้ามยืนนะลูก ไม่ยืนนะ แบบแปลนมันคล้ายๆที่โมนาโกอยู่นะ รถโมนาโกที่แบบมีขับขึ้นไปแบบเนี้ย แต่นั้นจะดูดีกว่านี้หน่อย บายบาย บายบาย Hello เฮีย น้องยิ้มอยู่เหมือนกันนะตอนที่มันวืดลงมา เออ คล้ายๆไหมล่ะ ฮัลโหลฮัลโหล อันนี้เป็นรถบัมเด็กนะคะโอ้น่ารักดีนะไม่รุนแรง นี่นะคะต่อแถวรอขึ้นนะคะ
ของเล่นที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะคนละ50บาทนะคะ ทุกที่เลยนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ ทุกรายการเลยเนาะ แต่อย่างน้องเล็กๆนะคะ ก็ มากับผู้ใหญ่นะคะ ก็เขาจะคิดราคาเดียวนะคะ เพราะน้องยังเด็กเกินไปนะคะ ที่จะนั่งคนเดียวนะคะ โซนของเด็กยังมีของเล่นอีกหลายอย่างมากๆเลยนะคะ ทั้งปาเป้ายิงปืนนะคะ มีรถไฟสำหรับผู้ใหญ่ขึ้นได้ด้วยนะคะ ก็หวาดเสียวประมาณนิดนึงเนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้ก็ย้ายมานั่งกันที่ม้าหมุนบ้างนะคะ ม้าหมุนที่นี่ก็จะมีหลากหลายสัตว์เลยนะ มีเป็ดด้วย มีมอเตอร์ไซค์ก็มีนะคะ จนน้องแบบว่า เอ๊ะ นี่มันใช่ม้าหมุนหรือเปล่าเนี่ยแม่ มันมีหลายอย่างจัง มันไม่ใช่ม้าอย่างเดียวแล้วนะ ตอนแรกเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์กันอยู่ดีๆนะคะ เดี๋ยวเราดูต่อๆไปนะว่าน้องไปตัวไหนบ้างนะคะ น้องกับเฮียค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านลมนะคะ หลังใหญ่เลยนะคะ 2หลังนะคะ มันๆไปเลยค่ะ ตอนนี้เด็กๆแล้วก็คุณพ่อนะคะ ขึ้นไปอยู่บนชิงช้าสวรรค์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เขาก็ให้ขึ้นนานอยู่เหมือนกันนะคะ กว่าจะให้ปล่อยลงมานะคะ ก็ถือว่าคุ้มๆอยู่ค่ะ อันนี้ค่ะ ตอนนี้ก็แอบแวะมาซื้อนี่นะคะ ไอศกรีมสายนะคะ ไอติมแบบสมัยคน ยุค 80 นะคะ น่าจะรู้จักนะคะ ต้องผ่านสิ่งนี้นะคะ ลงมาจากชิงช้าสวรรค์นะคะ ก็มาทานไอศกรีมกันต่อเลยค่ะ นี่เด็กๆก็ชอบกันมากๆเลยนะ ไอศกรีมสมัยโบราณเนี่ย 3 แท่ง 20 บาทเท่านั้นนะคะทุกคน แต่อาจจะรอนานนิดนึงนะ ถ้าเป็นช่วงที่แบบเขาเพิ่งทำใหม่ๆค่ะ ตอนนี้ก็มาแยกกันเล่นนะคะ ลูกสาวไปขอนั่งขับรถไฟเด็กนะคะ นี่เลย ขึ้นไป standby รอแล้วจ้า รถไฟก็จะหมุนนะคะ บางแบบนี้เลยค่ะ ขับเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ ลอด ใต้เสาไฟอันเมื่อกี้นะ ก็เปลี่ยนบรรยากาศนิดๆหน่อยๆเนาะ เด็กชอบมาก อันนี้ก็เฮียไปขึ้นรถไฟกับคุณพ่อนะคะ เป็นรถไฟผู้ใหญ่นะ กึ่งหวาดเสียวนิดหน่อยค่ะ เขาแล่นให้อยู่ประมาณ3รอบนะคะ นี่ถ่ายทันรอบสุดท้ายพอดี
ป๊าป๊า รอบเดียวเองเหรอ กี่รอบอ่ะ อ้าวเหรอ เฮ้ยเฮีย กลัวไหม
มาต่อกันที่ไอติมใสอีกรอบค่ะ รอบนี้ไอติมยังไม่แข็งรอคิวนานมากเลยค่ะ 3แท่ง20เหมือนเดิมค่ะ เด็กอยากกิน ได้ไอศกรีมมาแล้วนะคะ ก็เดินทานไปด้วยเลยนะคะ แล้วก็ผ่านบูธนู่นนี่นั่นไปอีกนะคะ มีซุ้มแม่ประนอม อย่างอันนี้ก็เป็นอะไรเนี่ย
ตรงไปเลยตรงไป
วัชมนฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือยังมีอีกหลายซุ้มมากๆนะคะ ตอนนี้ก็แบบ3ทุ่มกว่าแล้วนะคะ ก็คืองานเขาค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะ แต่ในสวนลุมแล้วซุ้มก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ใครมีเวลาก็ตอนนี้ยังมีเวลาเหลือนะคะ ก็ลองไปเดินดูกันนะคะ อันนี้ก็นำแก้วไมโลมาเติมค่ะ refill 1ครั้งได้ด้วยนะคะ แล้วแต่ราคาที่เราซื้อนะ